โอเคครับ ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมนี่อยู่ช่อง C T R TV กันอีกแล้ว นี่ครับ แล้วก็จะมาสอน อัดหน้าจอนะครับแบบไม่มีลายน้ำน้องคนนี้เขาขอมานะครับ
Okay.
น้องคนนี้ขอมา โอเค เราจะมาสอนทำกันเลยครับ คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะ แต่ไม่เป็นไร โอเค ก่อนอื่นนะครับ ให้เราไปโหลดแอปเจ้าตัวแอปนี้มาครับ Screen Recorder นะครับ ตัวนี้ มีเสียงต้องขออภัยนะถ้าทุกคนได้ยินนะเพราะเสียงมันดังมากเลยนะครับ ขอให้ไม่ติดลิขสิทธิ์นะเพลงนี้ ผมเปิดฟัง แล้วก็พิมพ์ว่า Screen Recorder ไปเลยนะครับ Screen ไหนนะ Screen Recorder นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นอันนี้ เราก็เลือกมาอันสีฟ้าเลย แล้วเราก็ดาวน์โหลดนะครับ เสร็จแล้วเราก็กด Open ไปเลยนะ มันก็จะเป็นหน้านี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ดูรูปภาพได้ สกรีนพวก screenshot อันนี้การตั้งค่านะ ผมไม่ได้เปิดอะไรเลยนะครับ ไม่ได้เปิดอะไรเลยนะอ่ะอันนี้ที่ผมแนะนำนะครับ นี่ก็จะเป็นโลโก้ของมันนะแต่ผมไม่โชว์นะครับ เพราะไม่ให้เห็นลายน้ำนะ แล้วก็อะไรอีกก็ไม่รู้นะครับ วิธีใช้ เราก็กดอัดไปเลยนะครับ มันจะอยู่ตรงเนี่ยตรงกากบาทสีฟ้า แต่ผมกำลังอัดอยู่ นั่นแหละ แต่ถ้าใครอยากอัดมีลายน้ำนะครับ ก็เข้าเจ้าแอป Mobizen นะครับ แอปตัวเนี้ย Mobizen เนี่ย นี่เลย มันก็จะอัดง่ายขึ้นนะครับ ก็ ไม่มีอะไรทำวะ ก็แค่นี้ละกันนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ คลิปนี้อาจจะดูสั้นๆนะครับ แต่นำไปใช้ประโยชน์จะมีสาระมากนะครับ วิธีการที่ผมลบเนี่ย ที่จะไม่ให้มีลายน้ำเลยเนี่ย ผมก็เลื่อนลงมานะครับ แล้วก็กด stop ต้องนับก่อนนะ นับ5วิตรงนี้ก่อน1 2 3 4 5แล้วก็เลื่อน แล้วก็กด stop นะครับ เสร็จแล้วก็ไปตัดต่อใน KineMaster เลื่อนตอนที่ ตัดตอนที่ผมเลื่อนตรงนี้มานะครับ ก็ประมาณนี้นะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย